สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเฟิร์สจากบริษัท NNT Organize นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะทางลูกค้านะคะได้ติดต่อเรามาค่ะ ให้มาทำการฉีด PU โฟมใส่ทุ่นแพลอยน้ำด้านหลังเฟิร์สเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะ ซึ่งทุ่นนะคะเกิดการรั่วซึมนะคะ จึงให้เรานะคะมาฉีด PU โฟมในวันนี้นั่นเองค่ะ และการทำงานด้านในนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะและขั้นตอนแรกนะคะ ทางทีมงานของเราก็จะทำการผ่าเปิดปากทุ่นก่อนนะคะ และจึงสำรวจภายในด้านในทุ่นนะคะ ว่ามีน้ำขังหรือว่ามีรอยรั่วตรงไหนนั่นเองค่ะ ถ้ามีรอยรั่วหรือว่ามีน้ำขังนะคะ ทางทีมงานของเราก็จะทำการ อุดรอยรั่วและทำความสะอาดภายในทุ่นก่อนฉีด PU โฟมนั่นเองค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะทางทีมงานก็กำลังเริ่มทำการฉีด PU โฟมใส่ทุ่นแพลอยน้ำกันแล้วนะคะ ซึ่งทางทีมงานนะคะ วันนี้จะฉีดด้วยกันทั้งหมด 2 รอบค่ะ รอบแรกนะคะจะฉีดเพื่อเคลือบพื้นผิวของทุ่นก่อนนะคะ และจึงฉีดรอบที่ 2 ไล่มาจนเต็มทุ่นเลยนั่นเองค่ะ และประโยชน์ของการฉีด PU โฟมใส่ทุ่นแพลอยน้ำในวันนี้นะคะ ก็จะช่วยป้องกันการเกิดสนิมภายในทุ่นนะคะ ป้องกันการรั่วซึมของทุ่นได้นะคะ และยังช่วยปรับสมดุลของแพนะคะ ไม่ให้โคลงเคงนั่นเองค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นอีกด้วยนะคะ และยังช่วยยืดอายุการใช้งานของทุ่นนะคะ ให้ยาวนานมากกว่า 10 ปีอีกด้วยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าทุ่นจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์ของการฉีด PU โฟมใส่ทุ่นแพลอยน้ำในวันนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ทีมงานของเราก็ได้ทำการฉีด PU โฟมใส่ทุ่นแพลอยน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจฉีด PU โฟมใส่ทุ่นแพลอยน้ำแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแพร้านอาหารแพตกปลาแพกระชังปลานะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะเฟิร์สต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปของเราต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์สและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ